เห็นอย่างไรครับมาเลยหอดเตาเด้อ อากาศดีๆ ไปซ้าย เอาแล้วไม่ล่ะ โอ้ เอาแล้วไม่ตั้งล่ะ โอเค
เดี๋ยวตัวนี้ที่
ตัวยังตัวแบบนี้
ปลาเนี่ย
ปลา ปลาตัวแบบนี้นะครับ
อืมเนาะ อาทิเสียดายเนาะ
เต่าง่อย เฮ้ยเต่าตัวหนึ่ง
ต้องบอกมันมีเขา ปิดไฟไว้ก่อน
ผมกำลังอัดคลิปอยู่ปิดแฟลชบ่ได้ อย่าไปยุ่งเขานะครับ
ลง ยูทูบ ไป
ถ้าลงอยู่